สวัสดีค่ะ เป็น เสื้อเข้ารูปแยกชิ้นนะคะ คอปีนแหลม ตรงเนี้ยจะโค้งนิดหนึ่ง จะมีการแยกนะคะ กระดุมห่วงทีๆนะคะ ประมาณ8ห่วง ตรงนี้จะแหวก แยกชิ้นนะคะ แขน3ส่วนจับจีบ จีบจะ ไม่ใหญ่นะคะ จีบน่ารักน่ารัก ต่อกลางหลังค่ะ แยกชิ้น ทำอยู่ที่ไซส์ L นะคะ อก 38 นิ้ว อกจริงประมาณ 34 บวกหลวม 4 นิ้วนะคะ เท่ากับ 38 ใส่ไซส์นี้นะคะ แม่แบบก็จะอยู่ประมาณ EP ที่ 254 ไซส์ L นะคะ 254 ความยาวตามต้องการได้เลยนะคะ สะโพกล่าง สะโพกบน แบ่งครึ่ง 5 เซน ตีตรงมาค่ะ ด้านข้างขึ้น 1 เซน ด้านหน้าลง 1 เซน เป็นงานเข้ารูปแยกชิ้นนะคะ แยกมาทางบ่าหน้า จากอกสูงนะคะ บ่าหน้าขึ้นมานิดหนึ่งประมาณ เซนครึ่งถึง2เซน โค้งค่ะ ตรงนี้จะโค้งนะคะ นิดหนึ่งไม่วางเป็นเส้นตรงนะคะ ได้แล้วก็มนค่ะ มาร์กอกสูงไว้นิดหนึ่งค่ะ คอปีนแบบ ชิดคอนะคะ อันนี้ประมาณไซส์ L จากข้างคอวัดเข้า2เซน ถ้าไซส์ใหญ่3เซนได้เลยนะคะ3เซนถึง3เซนครึ่งได้เลย วัดออกมา เซนครึ่ง จะใช้คอปีนอยู่ประมาณ3เซนครึ่งนะคะ ตรงนี้วางเป็นมุมฉาก ตีตรงมาค่ะ คอลึกนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาจะชิดลึกได้นะคะ ถ้าตื้นเนี่ยจะไม่สวยเขาจะดูตันๆนะคะ เพราะว่าอันนี้ชิดเราก็จะลึกได้ประมาณ 11 ถึง 12 เซน ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ลึกได้กว่านี้นะคะ อันนี้จะใช้อยู่ประมาณ 12 เซน ดูในส่วนของคอหลัง จับจุดข้างคอมาค่ะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ไว้นะคะ ก็ประมาณ2เซนนะคะ2เซน ปุ่มคอหลังลง1เซน ตีตรงมาค่ะ ตีตรงเพื่อที่จะโค้งคอง่ายนะคะโค้งมาค่ะคอหลัง วัด จะตั้งสายวัดหรือไม้บรรทัดก็ได้นะคะ9เซนครึ่ง วัดมาค่ะ9เซนครึ่งเท่ากับคอหลัง ทำโอบคอมาที่1เซนนะคะ วัดเข้ามา1เซนนะคะ โค้งมาค่ะเป็นโอบคอ วัดคอหลังอีกทีหนึ่งค่ะ9เซนครึ่ง วางเป็นมุมฉาก ทำคอตั้งอยู่ที่3เซนครึ่งนะคะ จุดเนี้ย3เซนครึ่ง โค้งมาเลยค่ะ คอวีนะคะ ปิดคอค่ะ จากอกสูงมาที่ปุ่มคอ ปิดมาที่1เซน อันนี้เราก็ปิดคอได้เลยค่ะ ปิดตายเลยนะคะ ได้แล้วแต่งคอนิดนึงค่ะ ตรงคอเขาจะมีโค้งๆนะคะเดี๋ยวเราจะต้องแยก วัดมาประมาณ2เซน ก็ ออกมาประมาณ1เซนนะคะ แยกเพื่อให้ เขาโค้งนะคะ ตัดแยกเลยค่ะ แยกมาที่1เซนนะคะ เสร็จแล้วก็แต่งค่ะ ให้เขากลมกลืนกันนะคะ เสร็จแล้วก็ไปขึ้นหุ่นดูนะคะ ว่า ประมาณเนี้ยชอบหรือยัง เป็น ถ้าไม่เล่นลายผ้านะคะทำเป็นลิ้นในตัวได้เลย ถ้าต่อลายผ้าก็ลิ้นนอกตัวนะคะ ลิ้นในตัวประมาณ3เซน 3เซน ประมาณเซนครึ่งนะคะ8ห่วง แล้วก็กะเอาค่ะ ตรงนี้เอว ให้ลงจากเอวมาประมาณ4เซนก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขายาวอยู่นะคะ แล้วก็กะให้ได้8ห่วง ลิ้นก็แค่ห่วงนะคะ ตรงชายก็แหวกออกมานิดนึงค่ะ ประมาณ1เซน ให้เขาแหวกนิดนึง ถ้าตรงมาเลยเนี่ยบางทีเขาจะ ชนกันได้นะคะ ให้เขาแหวกนิดนึง รังห่วงขีดได้เลยนะคะ แล้วแต่ความยาวของเสื้อ ไม่ตายตัว อันนี้ก็จะเป็นชิ้นขวาชิ้นซ้าย ตัดพร้อมกันไปได้เลยนะคะ ตัดพร้อมกันแต่เวลากิ้งก็กิ้งซ้ายขวานะคะ ได้แล้วก็ปิดเกล็ดวงแขน ปิดเกล็ดไหล่ แม่แบบเสื้อเนี่ยปรับไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ เสื้อไม่หงายหลังสวมใส่สบาย ก็คอก็จะ ขึ้นหุ่นดูได้เลยนะคะ คอเสื้อ ก็จะประมาณเขาก็จะโอบๆนะคะ ด้านหน้าเสร็จด้านหลัง ความยาว 5 เซนค่ะ เท่ากับด้านหน้า ตีตรงมาค่ะ ขึ้น1เซนนะคะ โค้งมาค่ะ ตอนนี้เป็น ต่อกลางหลังนะคะเป็นงานเข้ารูปแยกชิ้น มาทางบ่าหลังได้เลยค่ะ ขึ้นมาประมาณ2เซน อันนี้แยกชิ้นนะคะ แยกชิ้นมาทางบ่าหลัง ตอนนี้ถ้างานต่อกลางหลังเนี่ยจากเส้นเอววัดลงมา1เซนค่ะ จะปิดตายนะคะ เพื่อดึงเส้นนี้ให้เขากระชับ ถ้าเป็นต่อกลางหลังหรือซิปหลัง ปิดทุกตัวนะคะ นอกจากถ้าเป็นทบหลังเนี่ยจะไม่ปิดนะคะ พอเราปิดไปนะคะความยาวเสื้อเนี่ยเขาจะเตอะๆเราก็จะต้องเปิดค่ะ ปิดไป1เซนนะคะก็เปิด1เซนค่ะ ดูถ้าเปิดเส้นสะโพกเล็กเนี่ยเขาก็จะไอ้นี่เกินไปแล้วก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่งได้ค่ะ1เซนค่ะ1เซนนะคะ ปิดไป1เซนก็เปิด1เซนค่ะ ถ้าเป็นชุดเดรสไม่ต้องเปิดนะคะ อันนี้เป็นเสื้อ ด้านหลังเรียบร้อย ต่อกลางหลังเส้นในนะคะถ้าทบหลังก็เส้นนอก ดูในส่วนของแขน ตอนนี้แขน เดี๋ยวจะหาจีบนะคะแล้วก็จะวัดวงแขนไว้25 ครึ่ง แล้วก็ชิ้นหน้า